โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านโป่งก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our service and looks forward to serving you again. Thank you.
มาเวลาค่อนข้างดีนะครับช้าอยู่ประมาณ5 นาที
ขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
แต่ถ้าพูดกันมาทีหลังนี่
คุณที่หลังมันทำยากแล้ว
ใช่อะก็คงไอ้ตรงป้อมเหนือป้อมใต้นะ
มันทำตั้งแต่แรกเลยอ่ะมันจะออกแบบดีไซน์มันมาว่ามันจะ
ใช่ เขาวาดมาแล้วนะพี่แต่ว่าเขาบอกว่ารถพยาบาล
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
มันวนลำบาก
มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษดิสลางนั่งปรับอากาศขบวนที่
บอกวอมีก็เคยว่ายมาแล้วแต่ว่าเขาบอกวงเลี้ยวมันแคบมากรถพยาบาลแบบว่าโอ้ต้องฝีมือหน่อยอะ
44หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานี
เออมันทางมอเตอร์ไซค์ก็ได้
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ใช่ฮะ
มันไม่ต้องถึงขนาด
<laughs>
รถยนต์
ครับ
ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มาก่อนเวลานิดหน่อยด้วยนะครับรถเร็ว172วันนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะขบวนรถเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกถึงทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ